ต่อมา Whisky Whisky เนี่ยโดยหลักเขาจะผลิตจากข้าวมอลต์ข้าวมอลต์คืออะไร ข้าวมอลต์คือข้าวที่แบบกำลังงอกเอามาหมักบ่มต้มกัน แล้วแต่กระบวนการของแต่ละแบรนด์นะฮะ โดยหลักๆเนี่ยเขาจะเป็นข้าวบาเร่หรือข้าวไรย์แล้วแต่แบรนด์ โดยหลังจากนำไปกลั่นเนี่ยเขาจะนำไปบ่มในถังไม้โอ๊กอย่างน้อย สาม ปีขึ้นไปนะสามปีขึ้นไปเท่านั้นนะ เพื่อให้ได้สีและกลิ่นที่ดีขึ้น แต่บางเจ้าก็จะมีการเติมกลิ่นเติมสี เติมแบบว่ากลิ่นพวกคาราเมลอะไรเงี้ยเพื่อให้มันมีอรรถรสในการกินมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ Whisky จะมีการสะกด สอง แบบนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็น Whisky ที่แบบว่า W H I S K E Y แต่บางตัวบางขวดทำไมถึงไม่มีตัว E สะกดอ่ะงงปะมาเราจะมากระจ่างกันด้วยกัน โดยหลักๆแล้วอ่ะเขาจะแบ่ง E และไม่มี E ตามแหล่งที่ผลิต แหล่งที่ผลิตหลักๆ ก็จะมีอย่างสกอตแลนด์สกอต Whisky เนี่ยสกอต Whisky จะไม่มีตัว E จะสะกดด้วยกี้ K Y เออ K Y อย่างนี้นะ กับทางฝั่ง Canadian Whisky ก็จะเป็น Whisky ที่ไม่มีตัว E สะกด แบ่งเป็นสองประเภทหลักๆนะ ต่อมา Whisky ที่มีตัว E ก็จะเป็นหลักๆเลย Irish Whiskey กับ American Whiskey American Whiskey Bourbon เนี่ยจะเป็น Bourbon ได้ โดย Bourbon เนี่ยต้องมีส่วนผสมของข้าวโพด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เท่านั้นถึงจะเรียกว่า Bourbon ได้